ตามหาแม่มนเทียนครับผม
จ้ะ
รู้ไหมว่าเขาอยู่แถวไหน
ก็แม่นี่แหละจ้ะ
ได้เจอแล้วครับ แม่ที่น้องแพรวโหยหามาตลอดชีวิต
ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้
แม่คิดถึงลูกถึงตลอดเลยลูก หนูเป็นยังไงบ้างลูก ไอ้นี่ หนูสบายดีนะลูกนะ
และนี่ก็คืออ้อมกอดแรกจากแม่ หลังจากที่พลัดพรากกันมากว่า ยี่สิบ ปี เป็นอ้อมกอดที่น่าจะอบอุ่นและเต็มไปด้วยความคิดถึงนะครับ
หนูไม่โกรธแม่นะลูกนะ
แม่สบายดี
จ้าสบายดีหนู หนูไม่ลำบากใช่ไหมลูกหนูลำบากไหม
ไม่
หนูเห็นน้องไหมลูก อันนี้พี่ออนหนู สวัสดีพี่ออนกันลูก ตูมานี่แล้วลูก อันเนี้ยอันนี้ก็น้องนะน้องน้องแพรวอันนี้ก็ลูกสาวแม่ลูกหนูสวัสดีพี่แพรวกันลูกสวัสดีกันสวัสดีจ้า
วันนี้นอกจากน้องแพรวจะได้เจอหน้าแม่แล้ว ก็ได้เจอญาติของตัวเองที่มารอต้อนรับ เห็นแบบนี้แล้วก็อบอุ่นหัวใจเหลือเกินนะครับ
ไม่เจอพี่สาวน่ะ ดีใจ
ดีใจจ้ะ
เจอหลาน ดีใจ
ดีใจจ้าดีใจมาก
ดีใจกว่าได้ทองได้เงินได้ทองอีก
สอน พี่สอนจำฉันได้ไหม จ้า ขอบคุณพี่สอนมากๆนะที่ดูแลน้องแพรวอ่ะ
ภารกิจฝั่งแม่ตอนนี้ก็ถือว่าน้องแพรวได้เติมเต็มคำว่าแม่ที่ขาดหายไปได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับ เหลือแต่ก็แค่ฝั่งพ่อที่น้องแพรวเองก็มีความทรงจำครั้งสุดท้ายว่าเคยเจอหน้าท่านตอนประมาณห้าขวบ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า